มาจ้าจ้าใส่พี่นุ่นนี่มา
เอ๊ะ
มาจ้าจ้าเนี่ย
เออ จ้า อ่า อ่า
เต้นเต้น มาขึ้นหาพี่นี่มาลงมา โอ้ยตุ๊กแกตุ๊กแกอยู่ข้างในนะขึ้นมาขึ้นมา มาเร็วๆกลัวตุ๊กแก หยุดเลยหยุดเลยวางไว้เหมือนเดิม ขึ้นมา
แม่แม่นี่ แม่กล้องใครเนี่ย
กล้องก็กล้องเรานั่นแหละลูก
กล้องใคร
กล้องเรานั่นแหละ
กล้องแม่กล้องพ่อ กล้องแม่นะแม่
กล้องแม่อยู่นะ ตกโอ้ยนอน
กล้องแม่ละแม่
แม่เก็บไว้แม่เก็บไว้แล้ว
กล้อง
ไม่ต้องหยิบมาเลยนะ พ่อจะดุเอานี่ หยุด น้องนุ่นใส่เสื้อดีๆลูก
ด้วย
เอาเอาเอา จ้าจ้าสิ
จ้าจ้า จ้าจ้า
เรียกน้องนนท์สิ
จ้าจ้าจ้า
เรียกน้องนนท์สิ
จ้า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  จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
ตุ๊กแกสิ
จ้าจ้า
ตุ๊กแก ป้าป่ะ
จ้าจ้า
น้องนนท์
จ้าจ้าจ้า
พูดน้องนนท์สิลูกเรียกน้องนนท์หน่อย น้องนนท์ อ่ะเรียกน้องนนท์สิ น้องนนท์ ไหนคนไหนน้องนนท์ ไหนคนไหนน้องนนท์ คนไหนนนท์นะ คนไหน จูใคร จูใคร จูใครไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นไม่ให้จับไม่ให้จับ ดื้อนี่ ไม่หล่อเลย ใจ ไม่ให้เล่น ไม่ให้เล่นน้องนนท์ โอ้ยขี้เหร่ ไม่หล่อเลย ไม่หล่อเลย โอ้ยตุ๊กแก ตุ๊กแกมากัดคนขี้แยนี่เลย พี่นุ่นนะเห็นตุ๊กแกไหม
ไม่เห็น
แยะขี้มูก เงยหน้าขึ้นสิ เงยหน้าขึ้นสินะ ไม่เห็นเลย อ๋อ โอ้ยขี้มูกลูกเอาผ้ามาให้แม่เช็ดหน่อยแล้ว อ่ะแม่เช็ดมูกให้ แม่ไหม พ่อละลูก พ่อไปไหน ไม่ให้เล่น ก็บอกไม่ให้เล่นไง ไม่เล่นหรอกไม่เล่นหรอก กลัวตุ๊กแกกัดนี่ลูกกลัวตุ๊กแกกัดไม่เล่นหรอก ไม่เล่นหรอกลูก กลัวตุ๊กแกกัดไงครับ ไปนอนปะ ไปนอนปะลูกปะ อุ้ยฟัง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  นี่นี่นี่แม่เห็นตุ๊กแกแม่เห็นตุ๊กแกนี่ แม่เห็นตุ๊กแกนี่ลูก โอ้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  โอ้ย